คลิปนี้ก็ อาจจะวิ่งเป็นไก่หน่อยเพราะว่าเดิมๆทีก็ <laughs> เฮ้ยโอ้โห เออปิว <laughs> เนี่ย วันนี้ PB อัปเดตประจำสัปดาห์ใช่ไหม จี เอ็ม ก็เอาของที่แบบ มันเป็นเซตที่แบบซื้อแล้วคุ้มอ่ะเออมาขายในเว็บ จี เอ็ม หลอกขายผมอีกแล้วว่าคือผมก็อยากได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วป้าโดยเฉพาะซีรีส์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ซีรีส์นี่เซตนี้อ่ะเออเซตนี้อ่ะเนี่ย คือมันอดไม่ได้อะครับคือมันต้องเอาอ่ะมันไม่ได้อะนะ จี เอ็ม จี เอ็ม หลอกขายผมอีกแล้ว นะโอ้โหจัดไปเลยและต้องมีคนถามแน่นอนว่าเฮ้ยพี่ครับนี่คือ PB เซิร์ฟอะไร PB แท้หรือเปล่าใช่ครับ PB เซิร์ฟแท้ PB เซเปโตไทยแลนด์คือ PB ที่แบบย้ายจากค่ายเกลิน่ามาอยู่ค่ายเซเปโตเนี่ยเออนะคือ PB แท้นะบอกไว้ก่อนนะคือมีคนคอมเมนต์เยอะมาก อันนี้ก็เป็นของที่มาใหม่นะครับเออเป็นพวกปืนที่มาใหม่ที่อัปเดตวันนี้ นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรถูกใจผมสักเท่าไหร่นะแต่น่าจะถูกใจสำหรับสายกลอ่ะก็มีซีรีส์ทองที่เข้ามาใหม่ก็มีซองควงก็มีครับเอ่อ เอ็ม สองร้อยอะไรประมาณนี้ผมว่าคลิปเนี้ยในเมื่อผมมาเล่นซองควงใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เอาซอง ไปตบกันดีกว่า <laughs> เอาซองไปตบกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีคนคอมเมนต์ถามว่าไอ้ทุกครั้งเลยที่ผมตั้งค่าแบบเฮ้ยทำไม เวลาผมยิงตัวฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยทำไมมันค่อยๆตายใช่ไหมแบบมันค่อยๆนอนมันไม่กระเด็นอะไรเงี้ยคือน่าจะอันเนี้ยแหละน่าจะอันนี้นะ เออ ผมปิดไว้ถ้าผมเปิดเวลาผมยิงมันก็น่าจะกระเด็น ขอใช้คำว่าน่าจะยังไงก็ตามนะซอมบี้มันตบได้ก็จริงแต่เอาเป็นว่าผมว่าจะเอาซองควงมาตบก่อน ดีไม่ดีอาจจะเอาซอมบี้มาตบที่หลัง แต่ยังไงก็ตามผมชอบซองควงมากกว่าซอมบี้นะถึงแม้ว่าซอมบี้มันจะยิงแรงกว่าก็ตามจัดไปครับวัยรุ่นในเมื่อผมตั้งค่าสับสนตามสไตล์ของผมแล้วเนี่ยคือเวลาผมกด คลิกขวาเนี่ยคือถ้าไม่ตั้งค่าอะไรมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาตีเนี่ยมันจะเป็นคลิกขวาแต่ของผมมันจะเป็นปุ่ม เอ แอล ที อะนะอ่า ปุ่มอัลเทอร์เนตอะ แต่คลิปนี้ผมก็ต้องยิงบ้างนะเพราะว่าถ้าไม่ยิงเลยมันก็จะกลายเป็นคลิปที่แบบว่ากูตายอย่างเดียวนะครับกูจะตายอย่างเดียวเลยตายทั้งคลิปเลย เจอข้างหน้าเราก็ เจอข้างหน้าเราก็ยิงอ่ะแต่ถ้าอยู่ข้างๆเมื่อไหร่มันเจอกู เฮ้ยเหี้ย จะลงมา โอ้โหเป็นไงล่ะมันเป็นแมน ตบยากจังวะไม่ได้ตบนานเลยอะ นี่ไงมาดิ ผมขออนุญาตใช้เบเล่สีทองแล้วกันนะ เบเล่ที่ช่วยสับไวขึ้น ไม่รีวิวอะไรนะเพราะว่าเบเล่สีทองมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายก็แค่เหมือนเบเล่ฟ้าแต่เขาว่ากันว่ามันสับไวกว่าเบเล่ฟ้าไม่รู้จริงป่ะนะ แต่ตอนนี้เราจะหาตบอะ อยากตบอะครับ ขอตบได้ป่ะครับคือคลิปนี้ก็ อาจจะวิ่งเป็นไก่หน่อยเพราะว่าเดิมๆทีก็ เฮ้ยโอ้โหตบคู่เฮ้ยเอาจะโอ้โหมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มึ <laughs> งเข้าหลังกูแล้วเหรอ ไปฮะ
Double kill.
เฮ้ยไม่เป็นไรอ๋อไม่ได้ให้กูหรอก เอ้าเอ้า รัวใหญ่เลยโดนรัวใหญ่เลย เฮ้ยเอาว่ะแม่งยิงกูว่ะเฮ้ยยิงบ้างยิงบ้างมา มาขำด้วย ขำเหรอ ขำเหรอมาดิ ยิงบ้างยิงบ้างนะครับยิงบ้าง ไหนไปไหนกันหมดวะ ฮะไปไหนกันหมดอะ
Double kill. Triple kill.
โอ้จบกัน โอ้ยโป่งก็มาครับ เป็นไก่หมดแล้ว จะหาตบมาเนี่ยโอ้ระเบิด ระเบิดมันปามาโคตรดีเลยปาโคตรแม่นเลยว่ะมันปาแม่นจังวะ
Blue team win.
โอ้โหแบบกูโดนระเบิดตุ้มตุ้มอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ยนะระเบิดแบบหนักมากเนี่ยระเบิดหนักมากอ๋อผมว่า น่าจะนี้หรือเปล่าวะตบตบอันนั้นนะเนี่ยอันเนี้ยต้องปรับต้องกดฟิสิกส์เว้ย นะเดี๋ยวหาตบเดี๋ยวดูก่อนว่าได้ตบเปล่าโอ้โหเฮ้ย ก็มาดิน้องก็มาดิน้อง ก็มาดิครับโป่งแล้วฮะ เฮ้ย ระเบิด ว่าไงจ๊ะ headshot ไป โอ้โหระเบิด เฮ้ยไม่เลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว เลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว
Double kill. Triple kill.
ยิงให้หมดก่อนยิงให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยตบเดี๋ยวค่อยตบ เอ้าไอชิบหายมันบ้านเรานี่หว่า โอ้โห แม่งเมื่อกี้เบเล่เด้งด้วยดีนะยิงตายอะถ้าไม่ตายนี่คือแบบ คนที่ตายน่าจะเป็นผมแล้วล่ะจริงๆ โอ้โหระเบิดอีกแล้วโอ้โหระเบิดอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อย เดทไปทีมงานคุณภาพกู เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีคนใช่ไหม เห็นอยู่อะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยไอ้หนม ใจเย็นดิวะ เดี๋ยวมานี่กูซัดเลยมาได้เวลาเข้าหลังแล้ว เฮ้ยโอ้ โอ้ กูพยายามตบแล้วมันตบไม่โดน โอ้ยตายตายตายกูสาเข้าหลังแล้วกูสาแบบ อือกำลังเข้าหลังอ่ะแบบเอื้ออย่าละไนก้าเลยอ่ะ เนี่ยยิงแม่งเลยเนี่ยตัวนี้ใช่ไหมยิงแม่งเลยแล้วกัน ตบไม่ได้กูเขินนะกูกูอายนะฮะกูอาย มา เอ้าไม่มีเหรอตรงเนี้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ฝั่งน้ำเงิน เขาเล่นกันตรงไหนวะ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาตบกัน headshot เต็ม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  โอ้โห แม่งเห็นกูอีกจบเลย มา ลงข้างล่างมาเดิม
Double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเหรอ ไม่ใช่นี่ อะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะเห็นนะจ๊ะ เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหแม่งเข้ามาชาร์จกูเลยสองตัว ด่านนี้อาจจะไม่เหมาะเดี๋ยวต้องไปหาด่านที่มันตบง่ายกว่านี้นะครับ เออด่านนี้มันกว้างไปเว้ย ใช่ไหมล่ะ ใช่ ไอ้เชี่ยมาดิมาดิก่อน <laughs> เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง เออ โอ้เล่นมาตั้งเกมกว่าจะตบได้ โอ้กว่าจะตบได้ อืมยิงแม่มเลยเนี่ย ป้องดัก
Red team win.
เดี๋ยวไปหาด่านที่มันตบง่ายๆกว่านี้ดีกว่านะครับเพราะนี้ระเบิดมันเยอะไปเว้ยอยากตบนะฮะอยากตบเหมือนเดิม ขอตบหน่อยละกัน มารอบที่แล้วตบไม่ค่อยดีสักอ๋อหัวกูแตกอีกแล้วเหมือนรอบที่แล้วเลย เออกูโดนยิงตายทุกทีเลยแบบว่าแบบพอเริ่ม พอเริ่มแบบเริ่มเกมปุ๊บหัวกูแตกทุกทีเลยฮะ เดี๋ยวดูซิ
Double kill.
อย่า อย่ามาตามยิงผมนะ โอ้จะหาจะหาตบยังไงเดี๋ยวนะตบยากเหมือนกันนะ มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วน้อง เฮ้ย อีกนิดเดียว <laughs> โอ้มันตบยากมากเลยอะตัวกูต้องไปสิงร่างเขาเลยปะเนี่ยกูถึงจะตบได้เนี่ย โอ้ กูจบเลย นี่ยิงแม่งก่อนเลย มาดิโอ้โหตบยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่งั้นคุณดูคงได้เห็นผมตายเดี๋ยวละกันนะคลิปเนี้ย ไม่ใช่คลิปนี้ดิหมายถึงตอนเนี้ย เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ผมยิงแค่ตั้งคลิป เพราะว่าแบบ เพราะเวลาเราเจอหน้าศัตรูเนี่ย ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเราตบเขาไม่ได้แน่ๆแต่แบบผมก็เลยแบบว่าต้อง ยังไงอะ <laughs> ต้องเข้าข้างหลังอะถึงจะตบได้อะไรประมาณนี้เข้าข้างหลังฟังดูมันแปลกๆเนาะแต่แบบ อย่าคิดมากนะเว้ย เฮ้ยหัวแตกเห็นไหมพยายามจะตบแล้วนะ ตบ เออปิว <laughs> ปิวบอกเลยว่าปิว โอ้จะมาตบอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ เฮ้ยอะไรมาเนี่ยนี่ยิงแม่มเลย ไม่ไหวชีวิตทั้งนั้นแหละทำไมนักหนาฮะทำไมทำไมทำไมโอ้ยที่มันกว่าจะตาย ยิงไปเต็มๆขนาดนั้นเสียงเสียงดังฟังชัดนี่คือแบบ นี่ยิงยิง ยิงบ้างยิงบ้างนะ เฮ้ยโอ้โหระเบิดสองลูกเลยกูจะรอดไหมแล้วน่ะ เดี๋ยวผมพยายามตบไม่ได้นะจริงๆจะพยายามตบไม่ได้ แต่เวลายิงนี่ก็ ไว้ยิงแบบว่าเวลาเราเจอหน้าศัตรูก็แบบว่าเฮ้ยแม่งตบไม่ได้ โอ้ ตบไม่โดนเว้ย
Red team win.
โอ้กูอายเลย เออตบไม่ได้ครับผมขึ้นเลยอะครับตบไม่โดนเสียใจปะ มาเรามาตบกันรอบสุดท้ายกันเถอะอันนี้คือการที่เราจะมาหาตบนะครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านอันนี้อยู่หน้าเราเลยไม่ผ่านไม่ผ่าน เออยิงไปก่อนยิงไปก่อนเออยิงแม่ตายยิงแม่ตาย ตัวนี้ต้องตบแล้ววะ ตัวนี้ต้องตบแล้ววะตัวนี้ต้องตบแล้ววะ หาโอกาสตัวไหนตบได้เดี๋ยวผมจะตบให้หมดเลยไม่ต้องกลัวนะนะ เฮ้ยโอ้โหเยอะชิบหายเป็นดงเลยข้างนอกอ่ะแกไป อืมเข้ามาเหรอเข้ามาเหรอ เรานี้ซอมบี้บ้างตอนแรกว่าจะเอาซองควงทั้งคลิป แต่เดี๋ยวคนดูขัดใจ เดี๋ยวคนดูขัดใจฟังแดงมีคนใส่หน้าใส่หน้าอะไรอ่ะ ใส่หน้านี่คือใส่หน้ากากเหรอ เฮ้ยใส่หน้ากากเหรอ แต่เขาไม่ได้ระบุนะเว้ยว่าไม่ให้ใส่เบเล่ถูกไหมอันนี้ผมไม่รู้นะผมเช็คมาแล้วหน้าห้อง น่ามีคนใส่เบเล่เหมือนกันนะ ไหนใครมันใส่หน้ากากวะใครมันทำผิดกฎเฮ้ย ใครมันทำผิดกฎ ใครมันทำผิดกฎ นะอ๋อกูเจอแล้ว <laughs> เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วนึกว่าด่าผมไง <laughs> ผมนี่มันคนที่แบบขี้ร้อนตัวอยู่ด้วย เออมา มาเดี๋ยวมาหาตบกันครับ ตบตบ โอ้โหข้างบนเพียบเลยน่ะ อ่ะ ยิงแม่มเลยตอนแรกว่าจะไม่ยิงเว้ย ว่าจะอ้อมไปอีกทางนึงแล้วก็ไปตบแต่แม่ง คงไม่ได้ ผมอยากโดนพี่ยิงมานานแล้วเอ้าแม่งยิงกูหัวแตกยกๆเลยเนี่ย อ่ะอยากจากโดนยิงไง ได้เลยน้องจัดให้ไป
Double kill. Triple kill. Chain killer.
<laughs> กูจะตบซะ แม่งเล็งรอเลย นี่จัดให้น้องอยากโดนพี่ยิงใช่ไหมจัดให้เลย นะเดี๋ยวจะหาตัวเผาอย่างเดียวเลยนะ ใช่ อะไรวะเนี่ย โอ้โหมันตบยากจังวะ เอาไปไหนแล้วอ่ะไม่อยู่แล้ววะ เยอะชิบหาย อ้าวอ้าวมันย่อ มันย่อแล้ววันนี้จะทำคอนเทนต์โดยการที่ เอามีดไปเลยละกันเอามีดไปเลยละกันตอนแรกจะเอาซองตบซองตบมันไม่ทันใจเว้ยมีดมันง่ายกว่านะมีดมันง่ายกว่าเพราะฉะนั้นก็เอามีดไปเลยละกัน ใจเย็นพี่ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกูหัวแตกละทางขวา นี่เลยจัดให้เพื่อนแก้แค้นนั่นละ อืมเดี๋ยวจัดไป เฮ้ยเฮ้ย พลังปืนแยกคู่ เออ <laughs> ผมว่าเมื่อกี้ถ้าผมตบอ่ะแม่งไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เฮ้ยโอ้มึงบ้านกูเลยมานี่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  นี่ นี่นี่มายิงถึงบ้านผมเลยเหรอไม่ได้ครับคุณนะการที่จะเข้าบ้านคนอื่นคุณต้องเคาะประตูหน้าบ้านผมก่อนแต่ Burning Hall มันไม่มีประตู <laughs> โอ้โห headshot เฮ้ยดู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 ไอตัวนี้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะเฮ้ยแต่มันมันเดินเข้ามาชิวจังวะ เฮ้ยมันเดินเข้ามาได้ไงอ่ะ เพื่อนเพื่อนเราไม่เห็นบ้างเลยเหรอ ยิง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 ก่อน เนี่ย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 เข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว อ่ะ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  มันมันทะลุเปล่าน่ะอ่ะอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ <laughs> จะมาเหลาจะมาเหลาพิตะครัวซองโอ้โหเห็นแล้วหิวเลย <laughs> เออ
Red team win.
<laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะผมมาตบแค่นี้พอนะครับ ก็แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะคือแบบถ้าจะให้แบบว่าไม่ยิงเลยอะตบทั้งคลิปอะไม่ไหว <laughs> จริงๆคนดูจะได้เห็นแบบช็อตการตายของตะลูกซองควงหนักมากเอาเป็นว่าแค่นี้ละกันนะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm